เราจะล่ำลากันด้วยบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลสวัสดีปีใหม่วิชุปาครับครั้งที่หนึ่งที่สนามวิชุปารามอินทราสี่สิบหกนะครับก็ได้สัมภาษณ์กันหลังเกมหลายคนด้วยนะครับอาจารย์มานิตสุขสุภาพนะครับประธานจัดการแข่งขันคุณสุพรชมพูลาวอดีตนักเตะฝีเท้าดีนะครับแม้ว่าอายุจะเยอะนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์นะครับประธานอำนวยการจัดการแข่งขันฟุตบอลสวัสดีปีใหม่วิชุปาครับครั้งที่หนึ่งนะครับรายการนี้ก็จะจัดทุกๆปีนะครับในช่วงเดือนมกราหรือว่าเดือนธันวาคมก็ติดตามกันนะครับเป็นบรรยากาศรวมพี่รวมน้องสำหรับคอลูกหนังนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
งานประเพณีความรักใคร่ของพี่ๆน้องๆก็ยังร่วมจิตร่วมใจกัน คิดว่าน่าจะมีแบบนี้ทุกปีร่วมมิตรร่วมแรงกันนะฮะเพื่อวิชุปาขับเพื่อดรวิเชียร ชุปไธสงนะครับ ก็ฝากครับท่านทั้งบ้านแล้วก็ทุกๆท่านนะครับเอ่อออกกำลังกายเถอะครับมีลูกมีหลานก็พามาเล่นกีฬาเล่นฟุตบอลเล่นอะไรก็ได้ที่เป็นกีฬาขอให้เด็กได้ออกกำลังกาย
ผมสุพรชมพูลาวครับ ฟุตบอลวันนี้เป็นประเพณีของสวัสดีปีใหม่ของสนามวิชุปาครับ มีทีมที่ดีหลายทีมนะครับสร้างความสนุกสนานผู้เล่นมีทั้งผู้เล่นอาวุโสผู้เล่น เพิ่ง หมดจากฟุตบอลลีกก็ยังมีนะครับ ทั้งนี้ผมก็อยาก เชิญชวน นักกีฬาอาวุโสตั้งแต่ พวกที่เริ่มจะเลิกเล่นจากฟุตบอลลีกนะกลับมาเล่นฟุตบอลอาวุโสผู้ใหญ่หน่อยนะครับเพื่อความสนุกสนาน และให้เยาวชน นะของ อะคาเดมี่ของแต่ละสนามครับ นะจะให้ได้ให้เด็กๆได้ดูนะผู้เล่นเก่าๆนะครับ เอ่อทั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณดรวิเชียร ทุกใจสงฆ์นะครับเจ้าของสนามที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ
ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จากที่โควิดอาละวาดรอบสองแล้วก็ทำให้เราการแข่งขันไประยะหนึ่งพอภาครัฐมีมาตรการในการที่จะคลายล็อกสามารถที่จะทำการแข่งขันฟุตบอลได้แล้วก็เริ่มทำการแข่งขันฟุตบอลแต่เราก็ไม่ประมาทในเรื่องที่จะเว้นระยะห่างนะฮะเราก็มีมาตรการในการควบคุมสำหรับผู้ที่เข้ามาทำการแข่งขันนะฮะก็รู้สึกนะ เป็น เกียรติอย่างยิ่งที่นะทั้งสี่ทีมนะให้เกียรติมาร่วมแข่งขันกันในครั้งนี้นะถือว่าเป็น รายการแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เราจะจัดรายการดีๆแบบนี้ตลอดไปครับ
ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ